ทั้งหลายไฟสามกองนี้สามกองเป็นไฉน ไฟคือราคะหนึ่งไฟคือโทสะหนึ่งไฟคือโมหะหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายไฟสามกองนี้แล อันนี้พระองค์ นำมาสอนกับใคร พวกไหน พวกชฎิลใช่ไหม ที่ยังบูชาไฟอยู่ชฎิลสามพี่น้อง นะ พระองค์ก็ให้เผาไฟคือราคะโทสะโมหะ ไฟในภายใน พระองค์ตรัสต่อว่าไฟคือราคะย่อมเผาสัตว์ผู้กำหนัดแล้วหมกมุ่นแล้วในกามทั้งหลาย ตัวกามทั้งหลายก็คือความ พอใจใน อำนาจความตริตรึก อันเกิดจากกามคุณห้า คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ อย่างนี้ ส่วนไฟคือโทสะย่อมเผานรชนผู้พยาบาท มีปกติฆ่าสัตว์ โทสะ พยาบาทก็โทสะฆ่าสัตว์ก็โทสะ นะ อยู่ในกองไฟคือโทสะ ถ้าผัสสะ ยังไม่เกิด นะ โทสะก็ยังไม่มานะ ทั้งผัสสะของอวิชชาสัมผัสหรือ ตัว สัมผัสอันเกิดจาก รูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ก็รวมเป็นโทสะทั้งหมดเนี่ย ดังนั้นพอผัสสะเกิด พยาบาทเกิดละ การเบียดเบียนเกิด เกิดการทำลายล้างการฆ่าตามมา การประหารด้วยฝ่ามือด้วย ก้อนดินด้วยท่อนไม้ด้วย ศัตรา ด้วยอาวุธ บาปอกุศลเป็นอเนกก็เกิดขึ้น จากโทสะที่เรามี เคยไหมเจอคนนี้ไม่ได้เนี่ยเกลียดปื๊ดขึ้นมาเลย เห็นไหม เห็นนะ สัมผัส นะ ทางตานะ สัมผัสทางหูได้ยินเสียงคนนี้มาปุ๊บก็ ปื๊ดขึ้นเลยนะ เกิดสัมผัสเกิดโทสะขึ้นมาเกิดพยาบาทขึ้นมาละ ดังนั้นหน้าที่เราอย่างเดียวคือระงับไฟคือโทสะ คนจะดีจะไม่ดีก็ตาม เราก็ต้องประสบอยู่แล้ว ไม่เจอคนนี้ก็ไปเจอคนหน้า ปุถุชนมีปริมาณมากเท่ากับดินมหาปฐพีโยมจะหลบได้ไหมเนี่ย นะ หลบไม่มีทางเลยนะ มัวแต่จะไปหลบก็ตายก่อนโทสะก็ยังอยู่ใช่ไหม ดังนั้นหน้าที่เราก็คือดับโทสะ ดับพยาบาทดับเบียดเบียน นะ ไม่ใช่แต่บุคคลนะสถานที่ นะ ไปเจอสถานที่ก็ ระลึกละปรุงแต่งละใช่ไหม อ๋อนี่ที่นี้เคยเป็นอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม พระอรหันต์เป็นไหม พระอรหันต์เป็นไหม มีสัมผัสแล้ว ปรุงไหม เจอเมืองเมืองหนึ่งแล้วโอ้เมืองนี้เคยเป็นอย่างนี้อย่างนี้ นะ ปรุงอยู่แต่ยังไง
วางปล่อยวางละ
ขันธ์ห้าที่ท่านใช้เนี่ยก็เป็นขันธ์ห้าเฉยๆ ใช่ไหม ตั้งแต่มโนเลยอนูแรกของมโนไม่มีความเป็นตัวท่านของท่านเพราะท่านรู้แล้วหลุดพ้นแล้วใช่ไหม แต่ขันธ์ท่านยังตั้งอยู่เนี่ย ท่านก็ใช้ขันธ์ห้า จนกว่าขันธ์ห้าจะแตกทำลายใช่ไหม ดังนั้นพระผู้มีพระภาคบางทีเดินไป พบเมืองก็ เมืองเมืองหนึ่งก็ แย้มพระสวน ใช่ไหม สัมผัสกระทบ แต่ขณะที่สัมผัสกระทบเนี่ยไม่มีความเป็นตัวท่านของท่านตั้งแต่ มโน แรกเลย ที่เข้าไปกระทบไปอะไร นะ พระอานนท์สังเกตเห็นเข้าก็เลยถาม พระองค์ก็บอกอ่ะเมืองเนี้ยเคยรุ่งเรืองมาแต่ก่อนนะ หรือว่าไปเจออีกเมืองก็เคยเป็น ที่ปรินิพพานของอรหันตสัมมาสัมพุทธะตั้งหลายพระองค์นะ อย่างนี้ เคยเสด็จมาที่นี่ นะ พระองค์ก็อาศัย เหตุในการบัญญัติพระธรรม นะ ดังนั้นขันธ์ห้า สำหรับพระอรหันต์แล้วพระองค์ก็จะไม่ถือว่า ไม่ยุบไม่ก่อ ไม่ขว้างทิ้งไม่ถือเอา ไม่ทำให้กระจายไม่ทำให้เป็นกอง นะมันจะเป็นกอง ก็ไม่ไปกระจาย นะไม่ทำให้กระจายไม่ทำให้เป็นกอง ก็มันก็เป็นเรื่องของมันทำงานกันเอง ไปตามเหตุ พระองค์ก็เลือกหยิบเอา นะ เลือกหยิบเอาเพราะพระองค์ หลุดพ้นแล้วจากสิ่งนี้ โยมหลุดพ้นแล้วจากความยึดมั่นถือมั่นในแก้วน้ำใบนี้ แต่โยมก็ยังใช้แก้วน้ำใบนี้ได้ใช่ไหม โยมก็ใช้แก้วน้ำในการดื่มกินได้ นะ แล้วโยมใช้แก้วน้ำแล้วโยมล้างไหม ล้าง ยึดมั่นถือมั่นนี่ไปล้างแก้วทำไมอ่ะ ใช่ไหม ก็เราล้างเพื่อให้มันสะอาดสะอ้านในการกินครั้งต่อไป นะ แต่ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นว่านี้ของเรานี้เป็นเรานี้เป็นตัวตนของเรา ใช่ไหม ดังนั้นเราก็ปฏิบัติต่อสิ่งนี้ต่อขันธ์ห้า ไปตามปกติตามเหตุตามปัจจัยที่มันควรจะเป็น นะ หรือว่าปล่อยวางแล้วไม่ซักเสื้อผ้า ซักไหมล่ะ ใช่ไหม ไม่อาบน้ำไหม เดี๋ยวมันก็จะไปเข้าอัตตกิลมถานุโยโค ซึ่งพระผู้มีพระภาคก็เคยกระทำมาแล้ว ใช่ไหม ยังอาบน้ำอยู่เนี่ยยังไม่ปล่อยวางเนี่ย ปล่อยวางจริงต้องไม่อาบสิ พระองค์ก็ไม่อาบน้ำเลยเป็นปี ไม่แม้แต่คิดจะเอามือลูบฝุ่นในกายตนเอง <coughs> ผิวกายพระองค์ก็เป็นตะปุ่มตะป่ำไปหมดเลย <coughs> นะ <coughs> ดังนั้นมัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยอย่าไปคิดเอง ต้องใช้ของพระศาสดา ไม่งั้นมันจะไป เข้าสุดโต่งไม่ข้างใดก็ข้างหนึ่ง ไม่เป็นกามสุขัลลิกานุโยโคก็ไปเป็นอัตตกิลมถานุโยโค <coughs> เหมือนพระเทวทัตนะคิดเอง พอพระเทวทัตคิดเองปุ๊บก็เสนอพระพุทธเจ้าเลย นะ ขอให้ภิกขุเนี่ย นะอยู่ป่าตลอดชีวิต เข้าบ้านเรือนมีโทษ นะเข้าบ้านเรือนไม่ได้ เป็นกิเลส มีโทษอยู่ป่าอย่างเดียวเลย นะ ดูแล้วเคร่งดีไหม ดูแล้วเคร่งดีนะแต่พระเจ้าไม่ให้ ขออีก ให้ภิกขุอยู่โคนไม้ตลอดชีวิต เข้าที่มุงบังมีโทษ ถ้าพระเจ้าทรงมีพุทธานุญาตนี่อาตมานั่งในที่มุงบังอย่างนี้ไม่ได้ เราก็ต้องนั่งฟังธรรมกัน ใต้โคนไม้กันทั้งหมด นะ แต่นี่พระองค์มีพุทธานุญาต นะ ว่าทำได้ ไม่เป็นไร แล้วก็ ทรงอนุญาตให้อยู่โคนไม้ได้ตลอด กี่เดือน นะ ตลอด8เดือน นะใช่ ใน4เดือนที่เป็นการฝนให้อยู่ในที่มุงบัง นะ ก็เลยมีเหตุของการจำพรรษาเกิดขึ้น นะ แล้วก็ ขออะไรอีกล่ะ ให้ภิกขุ ไม่ฉันปลาและเนื้อ ตลอดชีวิต ใครฉันปลาและเนื้อมีโทษ พระผู้มีพระภาคก็ ไม่อนุญาต พระองค์จึงมีพุทธานุญาตว่าเราอนุญาตให้ฉันเนื้อโดย3ส่วน คือ ไม่ได้เห็น ไม่ได้ยิน ไม่ได้รังเกียจว่าเขาฆ่าเพื่อเรา ดังนั้นถ้าเนื้อนี้เราไม่รู้ว่า เขาฆ่าเพื่อเราเนี่ย นะไม่ได้เห็นด้วยไม่ได้ยินด้วย ไม่ได้รังเกียจคือนึกได้ นะ ด้วย เช่นว่า เกิดเดินบิณฑบาตไปบ้านหนึ่งก็เจอไก่อยู่ตัวหนึ่งทุกวันมาหลายปี นะ พอบิณฑบาตวันนี้ไปอ้าวไก่หาย และมีแกงไก่มาอยู่ในบาตรเอ๊ะนึกรังเกียจว่า เอ๊ะหรือไก่ตัวนี้นะ <laughs> มันโดนฆ่ามาหรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่ฉันได้ นะ อย่างเงี้ย <laughs> ไอ้โต้งหายนะ ก็เคยมีไก่อยู่ตัวมัน บ้านชาวบ้านตรงข้ามวัด มันก็เป็นไก่ชน ผู้ตรากตรำผ่านศึกมานาน จนเขาปลดระวาง ก็ให้มาอยู่บ้านเฉยๆ แต่ทีนี้มันไม่เลิก ใครมาบ้านมันมันจะชนตลอดเลย กระโดดตีกระโดดจิกกระโดดนะ แล้วก็ไม่เว้นแม้แต่พระ พอภิกขุไปเดินบิณฑบาต นะ เราตอนนั้นไปกัน3รูปบ้าง2รูปบ้าง1รูปบ้าง <coughs> เราก็เจอกับไก่ตัวนี้ นะ มันก็ ปรีเข้ามา ระหว่างที่ ชาวบ้านเจ้าของเขากำลังใส่บาตรเขาก็ห้ามมันได้นะ มันก็ไม่ค่อยกล้า แต่พอใส่บาตรเสร็จคล้อยหลังเท่านั้นแหละ มันก็วิ่งเข้าใส่เราเลย นะ กระโดดขึ้นตีนะ จีวรก็เลอะขี้เลนไปหมดเลย นะ เราก็ ไม่ได้ทำยังไงก็อดทนไปนะ กลับมาก็มาซักย้อมจีวรอะไรกันใหม่ นะ ผ่านไปนานๆอ้าว ไอ้โต้งหาย <laughs> มันไปไหนของมันนะเนี่ย นะ นะ แต่หน้าตาไก่มันยับเยินมากเลยนะ มันเข้าใจเลยว่าผ่านศึกมามากนะ เลยถามว่าอ๋อเป็นไก่ชน อดีตไก่ชนเก่า นะ ครั้งหนึ่งมันกระโดดขึ้นตีภิกขุที่อยู่ข้างหน้าอาตมา มันโดดพลาดหัวไปชนบาตร นะเพราะมันกระโดดลอยขึ้นมาเลยบินกระพือปีกด้วยหัวชนบาตรโป๊กพอดีเลย มันก็ลงไปมึนแบบ <laughs> ควง <laughs> อยู่สักพัก จะล้มไม่ล้มแหละเซไปเซมานะ นะโดนวิบาก นะ แต่เราโดนตีอยู่อย่างนั้นเป็นเดือนนะ หลายเดือนมากเลย เราก็เอ๊ะ เจ้าของเขาก็ไม่ห้ามปรามไม่ทำอะไร <laughs> เราก็อดทนไปนะ ไม่ต้องไปบ่นไปอะไร เป็นภิกขุเป็นสมณะเราก็มีขันติอดทนนะ เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสว่าอยากจะว่าอยาก <laughs> จะบอกเหมือนกันน่ะ แต่ก็เฉยๆ อันนี้เรื่องไก่ หมาก็มีนะ ตอนใส่บาตรก็ไม่ว่าอะไร พอคล้อยหลังกันนั้นนะ งับนะ โดนสองรอบเนี่ย นะ รอบแรกก็ที่น่อง รอบสองที่หน้าแข้งนะ วันหลังมาเอาอีกนะ เดินบิณฑบาตนี่ก็เสี่ยงภัยนะ อะ มีหมาแล้วไม่เข้าไปเหรอ จะไม่เข้าเขาก็ยืนรอให้เราเข้าไป เราก็ต้องเข้าไปแหละ วัดดวงไป แต่เราก็ทำจีวรยาวๆ เพื่อมันจะกัดผิด นะ บางครั้งมันก็กัดผิด แต่ครั้งนั้นมันกัดถูก มาอยู่ที่ศาลาก็ เริ่มปวด แผลที่หมากัด ก็ไม่รู้มันเป็นบ้าหรือเปล่า แล้วอยู่คนเดียวตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ โชคดีมีโยมอยู่คนเข้ามา เพราะเราก็เลย นั่ง ตอนนั่งฉันก็เลย นั่งเอาขายืดมา เพราะมัน เริ่ม เจ็บงอขาไม่ค่อยได้ โยมคนนี้ก็ อยู่แถวปากคลองเข้ามา ถวายอาหารพอดี ก็เลยบอกอ๋ออาจารย์เป็นอะไรบอกโดนหมากัดมาหมาบ้านโน้น ก็เลย นิมนต์ไปฉีดยา นะ ไม่งั้นป่านนี้เป็นบ้า คงตายไปแล้วมั้ง อันนี้เรื่องสุนัข นะ ตัวต่อก็มี ตัวต่อ แต่ก่อนมันมาตั้งรังแถวนี้หัวมุมศาลา นะช่วง <coughs> ตีสี่ตีห้าก็กวาด ทำความสะอาดศาลา พอกวาดมาถึงมุมนี้โป๊กเลย <laughs> แน่ โดนหลายสัตว์เหมือนกันนั้น อยู่มาเนี่ยฮะ วิบากนะ อันนี้เรื่องต่อ นะเรื่องตะขาบอีก นะ ตะขาบนี่โดนสองรอบ รอบแรกที่ลงยอม นะ มาทำกิจตอนเช้ามืดๆไม่มีไฟนะ ก็ เดินไป ซักผ้าล้างภาชนะ ก็ ไปเหยียบมันเฉียวๆมันก็ ตวัดขึ้นมา <coughs> ขามันเยอะไงเราเอ้ยอะไรกุ๊ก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 เต็มหลังเท้าสะบัดปุ๊บมันก็ไป กระเด็นไปก็ บอกคนอื่นบอกผ้าขาวบอกพระด้วยกันระวังตะขาบนะมันมาแถวนี้ เราก็ล้างภาชนะต่อ สักพักมันมาอีกรอบนึง <laughs> ทีนี้โดนเลย ก็ตัวโตเหมือนกัน <coughs> ขนาดนิ้วโป้ง นะ ครั้งที่สองเนี่ย ตอนนั้น ศาลาไม้นี่ยังไม่มีซีกนี้ มีแค่ซีกเสาสุดอยู่แค่เนี้ยต้นนี้ แล้วก็ เสา ชายน้ำนี่ สองฝั่งนี้ ตรงนี้ยังไม่ได้สร้าง ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเล็กๆห้องหนึ่งเอาไว้ เก็บข้าวของ ช่วงนั้นอาตมารู้สึกว่า <coughs> กลับมาจากวิเวกใหม่ๆแล้ว เป็นมาเลเรียก็มานอนที่นี่ไง ก็ ตะขาบมันก็ขึ้นตามเสามา ลอดรูขึ้นไปในห้อง นอนพักอยู่ประมาณตีสองได้เอ๊ะอะไรกัดศีรษะ ครั้งที่หนึ่ง มันก็กัดอีกครั้งที่สอง แปลกๆพอกัดครั้งที่สามไม่ใช่ยุงแล้วเนี่ย <laughs> ก็ ลุกขึ้นมา เปิดไฟ โอ้โหตะขาบตัวเบ้อเริ่มเลย นะ <coughs> ก็เลยเอาผ้าเช็ดเท้า ทำหนาๆหน่อยแล้วก็ตะปบ จับมันแล้วก็ ใส่ในกระโถนไว้ มันก็ขึ้นไม่ได้มันลื่น กะเดี๋ยวเช้าก็ไปปล่อยมัน ขนาดโดนกัดที่ขายังปวดไปตั้งหลายวัน นี่กัดที่หัวดูท่าจะแย่ <laughs> ก็เลย นั่งสมาธิดีกว่าไม่ต้องนอนแล้วนอนก็คงนอนไม่ไหว นะ ก็นั่งสมาธิอยู่2 ชั่วโมงก็ ค่อยดีขึ้นแล้วก็ เลยพักต่อ นะ ไม่ได้ไป หมอที่ไหนมีอยู่ไม่มีใครเลยวัด พระเจ้าถึงบอกเวลาเราอยู่คนเดียว อยู่ป่าอยู่ที่ไหนตามคนเดียวเนี่ย งูตะขาบแมลงป่องจะกัดเราตายเราจะพลัดตกหกล้ม นะ มนุษย์จะเบียดเบียน นะเสือโคร่งเสือดาวเสือ ต่างๆพวกนี้จะมาทำร้ายเรามันก็มีโอกาสได้หมดอ่ะ นะ พระองค์ก็เลยไม่ให้เราประมาทต่อความตายนะเราตายได้ตลอดเวลา งูนี่ก็เฉียดกันไปเฉียดกันมาแต่ไม่โดนงูไม่เคยโดน ไม่มีเวรกรรมต่อกัน ข้างในใครจะเดินไปดูก็ระวังงูด้วยนะ เดี๋ยวจะเดินเพลินๆไปเหยียบมันเข้า นี่พระองค์ตรัสต่อว่า ส่วนไฟคือโมหะย่อมเผานรชนผู้ลุ่มหลงไม่ฉลาด ในอริย ธรรมะ ไฟสามกองนี้ ย่อมตามเผาหมู่สัตว์ผู้ไม่รู้สึกว่าเป็นไฟ ผู้ยินดียิ่งในกายตนทั้งในภพนี้และภพหน้า ดังนั้นหมู่สัตว์จะเห็นว่า ราคะโทสะโมหะเป็นไฟเนี่ยเห็นยาก เมื่อเห็นยากก็ ไม่ทิ้ง นะไม่ทิ้งโทสะไม่ทิ้งโมหะนะไม่ทิ้ง พระศาสดาก็เลยสอนให้เราเนี่ยฝึกทิ้งด้วยการละนันทิละความเพลิน และไอ้ไฟเนี่ยมันตามเราไปทั้งภพนี้ภพหน้าเลย ในเวลาถัดมาและถัดมาอีก นะ สัตว์เหล่านั้นย่อมพอกพูนนรกกำเนิดเดรัจฉาน นะ อสุรกายเปรตวิสัย เป็นผู้ไม่พ้นไปจากเครื่องผูกแห่งมาร ส่วนสัตว์เหล่าใดประกอบความเพียร ของอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ทั้งกลางวัน ทั้งกลางคืนกลางวัน สัตว์เหล่านั้นผู้มีความสำคัญอารมณ์ว่าไม่งามอยู่เป็นนิจ ย่อมดับไฟคือราคะได้ ส่วนสัตว์ทั้งหลายผู้สูงสุดในนรชน ย่อมดับไฟคือโทสะได้ด้วยเมตตา และดับไฟคือโมหะได้ด้วยปัญญา อันเป็นเครื่องให้ถึงความชำระกิเลส สัตว์เหล่านั้นมีปัญญาเป็นเครื่องรักษาตน ไม่เกียจคร้านทั้งกลางคืนกลางวัน ดับไฟ มีไฟคือราคะเป็นต้นได้ ย่อมปรินิพพานโดยไม่มีส่วนเหลือ ล่วงทุกข์ได้ไม่มีส่วนเหลือ บัณฑิตทั้งหลายผู้เห็นอริยสัจ ผู้ถึงที่สุดแห่งเวท รู้แล้วโดยชอบด้วยปัญญา เป็นเครื่องรู้ยิ่ง ถึงความสิ้นไปแห่งชาติ ย่อมไม่มาสู่ภพใหม่ นี่ก็เป็น ไฟสามกองที่พระผู้มีพระภาคให้เรา ดับ ฝึก ละบรรเทา นะทำให้เบาบางลงไปทำให้สิ้นสุดไป จนไม่มีเหลือนะ ดังนั้นเราจะเห็นว่าพระผู้มีพระภาคเจอใครก็ เมตตาหมด นะ แต่ในขณะที่เมตตาหมดก็จริงก็มีการชี้โทษมีการกล่าวคำขนาบ นะ มีการ บอกเตือน นะเพื่อให้ แก้ไขให้ถูกต้อง นะทำในสิ่งที่ถูกต้อง พระองค์ก็ไม่ได้เป็นผู้ นิ่งเฉย นะ แต่มีการ สรรเสริญและติเตียนบุคคลผู้ ควรสรรเสริญและติเตียน ตามความเป็นจริงโดยกาลอันควร ซึ่งพระองค์จัดว่าการทำอย่างนี้เป็นสิ่งที่เลิศที่สุด เพราะเป็นผู้รู้กาละในกรณีนั้นๆ นั้นเราก็ต้องรู้จักกาละ ว่าการไหน ควรทำอะไรควรทำอะไร ไม่ใช่ให้ ไฟในใจเราเนี่ยสุมตัวเราตลอดเวลาใช่ไหม อันนั้นก็เป็นผู้ที่หลงต่ออารมณ์ละ ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่าง นะกถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลส นะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ